ใช้งาน
ผู้ชายเกิดวันที่9นะครับผมมีความเป็นตัวของตัวเองก็คือเชื่อมั่นในตัวเองนั่นแหละนะครับผมเกิดเดือนมีนาคมให้ระวังเรื่องอารมณ์นะฮะอารมณ์อย่าร้อนถ้าร้อนพังทุกอย่างนะครับ
ค่ะ อืม
9บวก3เท่ากับ 12 1บวก2เท่ากับ3คนนี้โหยหาคำว่าความรัก
11 โหยหาเหรอ
แล้วก็บวกคำว่าครอบครัว นะครับผม นะฮะปีขานเป็นคนใจใหญ่กล้าได้กล้าเสีย
ค่ะ
บ้านเลขที่2 2 9อยู่ตรงกลางหมายถึงตัวเขา2หน้า2หลังหมายถึงคนที่เป็นห่วงคนที่เป็นห่วงอยู่ในเลขที่บ้านคือ2 9 4ก็แปลว่ามีคนที่จากไปแล้วเนี่ยยังเฝ้าเป็นห่วงแล้วก็มองลูกหลานอยู่นั่นเองนะครับผม
เป็นใครไปไม่ได้คนนี้เป็นผู้ชายที่ต้องบอกว่าเป็นยาธาตุ
ทายาท
คืออะไร
ทำไมตบเบาจังอะแม่ <laughs> เขาใส่ต้มหูเพชรแล้วตบเบาอะ
ก็เน้นจัด <laughs> เล่นเน้นเลย
เป็นทายาทเพียงคนเดียวของราชินีลูกทุ่ง
เอาเหรอ
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะจะเป็นใครล่ะน้องเพชรพุ่มพวงไปพบกับเขากันเลยค่ะ
เย้
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดี
ะน้องเพชร
รับสวัสดีครับ
คิดถึงเนาะ
ดูแลตัวเองดีๆเนาะ
นั่นน่ะสิ
โอ้
นั่งคุยกันอยู่ว่าน้องเพชรทำไมแบบว่าทำไมยิ่งเจอยิ่งเด็กลงยิ่งเด็กลงแบบดูแลผิวหน้าดีมากเลยอะ
มันครับครับ
อ่ะวันนี้มาขายผลิตภัณฑ์อะไรบอกเลย
ครับผม
เพชรขายอะไรลูกเพชรขายผลิตภัณฑ์อะไรลูก
ค่ะ ในช่วงขายของ
เสื้อผ้าเขาไม่ได้บอกแบบนั้นเลย
ครับผมไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ
ตอนที่ผมได้โจทย์นะครับจะไม่มีชื่อนะครับว่าศิลปินหรือดาราเป็นใครนะฮะเขาจะเขียนว่าชายคนนี้เกิดวันจันทร์วันที่9คนเกิดวันที่9มีอุปนิสัยก็คือเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนเป็นตัวของตัวเองอยากทำอะไรก็คือจะทำด้วยวิธีของตัวเองถ้าไม่ทำก็คือไม่ทำเกิดเดือนมีนาคมนะครับก็คือเดือนร้อนในบ้านเราเพราะนั้นทำอะไรให้ระวังอย่าใจร้อนนะครับผมคนเกิดปีขานเป็นคนใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียเพราะนั้นต้องระวังเรื่องอารมณ์ให้มากพอยิ่งอยู่ในเดือนหน้าร้อนด้วยแล้วเป็นคนที่ถ้าลุยเต็มที่แต่ถ้าไม่เอาก็คือล้มกระดานเลยนะครับผม
ครับ
น้องเพชรเป็นคนใจร้อนเหรอลูก
ความจริงเป็นคนใจร้อนครับ
เหรอ
ถ้าผม100%คือ100%เลย แบบไม่ค่อยมี balance เท่าไรแต่ตรงเนี้ยเป็นข้อเสียของผม
ค่ะ
ที่ผมพยายามที่จะปรับอยู่เพราะว่าการเดินทางสายกลางมันดีที่สุด
ใช
เนาะ
่เพราะอายุเขาเรียกว่าอายุผ่านไปใจก็จะเย็นลง
ใช่ครับ ถูกครับ
ร้อนขนาดไหนเวลาขับรถเนี่ยเป็นยังไงมั่ง
ถ้าเรื่องของการขับรถเนี่ยผมจะพยายามใจเย็นที่สุดเพราะว่าสมมุติเวลามันมีปัญหามันจะเสียเวลามาก
ค่ะ อ่ะใช่
จริงๆครับแต่ว่าผมจะใจร้อนในเรื่องการทำงานมากกว่าเรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
คือแบบบางทีสมมุติเกิดอะไรขึ้นแบบบางที accident
อ่ะฮะ
เรื่องเพลงแบบบางทีเราจะรู้สึกแบบของขึ้นนิดหนึ่งอะไร
หงุดหงิดละหงุดหงิด
แต่ เราก็พยายามคุมตรงนั้นได้แต่ว่ามันจะมีอยู่อะครับ
มีบ้าง
ครับใช่ครับ
9บวก3เท่ากับ12 1บวก2เท่ากับ3ถอดเลขออกมาคนนี้เรื่องของความรักก็ให้ความสำคัญเรื่องของครอบครัวก็สำคัญมากๆ
แล้วเรื่องครอบครัวความรักนี่เขาบอกว่าเป็นคนโหยหาความรักนี่จริงหรือเปล่า
ผมเป็นคนที่โหยหามาตลอดซึ่งตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นจุดอ่อนผมมั้งเรื่องเนี้ยครับ
ครับ
ทำไมเป็นจุดอ่อนล่ะสมมติมีคนเข้ามาเอาใจหรือว่าอะไรเงี้ยเราแบบแพ้ทางเหรอ
ใช่ครับ ผมอาจจะแบบไม่ได้อยู่กับคุณแม่ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ก็เลยแบบรู้สึกเหมือนกับถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็แบบเป็นทุกอย่างให้กับเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นที่แบบเราสามารถหลับสบายใจกับเขาได้ ตรงนั้นมันก็จะดีอะไรเงี้ยครับ
เอ้ยชอบคำนี้จังเลยมันเคยมีคนบอกนะว่าถ้าเราไปอยู่กับใครแล้วเราหลับได้อย่างสบายใจแสดงว่าเราอะอยากอยู่กับคนนั้นเพราะเขาทำให้เราไม่มีความทุกข์
จริงครับ จริงครับ ใช่ครับ
วันนี้หลายคนเลยอยากรู้เลยใครเนาะจะทำให้หลับสบายใจนะ
เอ้ย
ค่อยมาว่ากันต่อมาครับในบ้านเลขที่2หน้า2หลังหมายถึงการย้ำคิดย้ำทำหรือความเป็นห่วงห่วงใครครับห่วงคนเกิดวันที่9นะครับแล้วเลข2ตัวเนี้ยไปอยู่เลข9อีกแล้ว
ครับ
แล้วเลข4นำหน้าหมายถึงผู้อยู่อาศัยก็คือคนที่จากไปแล้วผมเลยเขียนว่าคนที่จากไปแล้วยังเฝ้ามองอยู่ยังเป็นห่วงอยู่ห่วงในเรื่องของความรักและครอบครัวแล้วก็ไม่อยากให้ทำอะไรที่ใจร้อนแค่นั้นเองครับ
ตรงไหมน้องเพชร
ครับ ตรงหมดครับ